ดีค่ะ มื้อนี้มาฮับลูกชายนะคะ อยู่โรงเรียนนะคะ มาอยู่โรงเรียน นั่งถ่าพี่น้อง อันนี้ <coughs> หม่องจอดรถ <coughs> นะคะ อันนี้หม่องจอดรถ แล้วก็หม่องนี้ข้อยเอาอันแนวนั่งมานำพี่น้อง เอาแนวนั่งมานำ เอาติดรถมานำ ไปไสไปนำตลอดนะคะ หม่องนี้หม่องจอดรถ ทางหลังนี่ก็เป็นหม่องว่ายน้ำ สระว่ายน้ำ ทางหน้าพุ้นยังเขาไปโรงเรียน มาพี่น้อง มาฮับลูกชาย เพิ่นอยู่ ป.ใดวะ ป. 4 ปีเทอมสุดท้าย ปีสุดท้ายนะคะ ก็สิขึ้น ม.เลยนะพี่น้อง นะคะ มารับลูกชาย อยู่ต่างประเทศนี่ก็เนาะ มันก็บ่คือบ้านเฮาแล้ว ไปง่ายมาง่าย ฝากลูกไปกับไผก็ได้ อยู่ต่างประเทศนี่ฝากลูกกับไผก็บ่ได้เด้พี่น้อง ถ้าบ่มีแม่ย่า บ่มีพ่อปู่ แม่ย่าพ่อปู่อยู่ต่างประเทศ เขาก็บ่คือแม่ย่าพ่อปู่บ้านเฮาเด้อ เขาบ่ได้เอาแต่ลูกแต่หลานนะคะ แม่ย่าพ่อปู่แม่ย่าอยู่กรุงเทพฯ อยู่อันเยอรมัน อยู่ต่างประเทศ เขาต้องการชีวิตเป็นส่วนตัวคือกัน เขาว่าออกลูกมาแล้วก็ต้องเอาให้ ก็เลี้ยงเอง อย่ามาเป็นภาระให้เขาจั่งซี้นะพี่น้อง โดนๆ เทื่อดอกไปหาพ่อปู่แม่ย่าจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าอิหยังเขาก็ต้องการเป็นชีวิตที่แบบอิสระเนาะ เขาบ่แม่นว่าสิมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้เฮา คือพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาอยู่เมืองไทยเด้อ บ่มีนะคะ อยู่ต่างประเทศนี่ต้องเลี้ยงเอง ออกมาเลี้ยงเอง ดูแลเอง อยู่เมืองไทยเฮา โอ้ย พ่อปู่แม่ย่าแล้วเว้ย เอาฝากลูกไว้กับแม่ใหญ่ ไปเฮ็ดงานแล้วบ้านเฮาเนาะ แต่ว่าอยู่นี่บ่มีแล้วพี่น้อง อยู่นี่มันบ่มีดอกฝากลูกไว้แล้วก็ไปเฮ็ดงานนะพี่น้อง นะคะ